การศึกษาสภาพแวดล้อมทางยุทธศาสตร์และการดูงานภาคตะวันออก ของนักศึกษาวิทยาลัยการทัพบก หลักสูตรหลักประจำชุดที่ 65 กลุ่มที่ 3 โดยมีหัวข้อการบรรยายที่สำคัญ รายละเอียดตามภาพฉาย กองกำลังบูรพาได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2518 โดยกองทัพบกได้จัดตั้งที่บังคับการร่วมบูรพาขึ้น เพื่อจัดระเบียบชายแดนและดูแลประชาชนจากสถานการณ์ความไม่สงบนอกประเทศในเขตจังหวัดปราจีนบุรี ต่อมาในปี 2521 ได้แปรสภาพเป็นกองกำลังบูรพา โดยจัดกำลังจากกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์เป็นหน่วยหลัก และในปีพุทธศักราช 2543 ปรับกำลังจากทหารหลักเป็นกำลังประจำถิ่น โดยมีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 12 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 13 และหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 12 มาขึ้นควบคุมทางยุทธการ และต่อมาในปีพุทธศักราช 2561 ได้รับอนุมัติอัตรากำลังทหารหลักเพิ่มเติมจำนวน 3 บก.ควบคุม และ 3 หมวดเคลื่อนที่เร็ว เพื่อควบคุมบังคับบัญชากำลังประจำถิ่นและรับผิดชอบตามแนวชายแดน ปัจจุบันมีที่ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยโจด อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว และมีพลตรีธราพงษ์ มะละคำ เป็นผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา ภารกิจและการจัดกำลัง กองกำลังบูรพามีภารกิจ 3 ประการประกอบด้วย การป้องกันชายแดน การรักษาความมั่นคงภายใน และการพัฒนาเพื่อความมั่นคง การป้องกันชายแดน กองกำลังบูรพารับผิดชอบในเขตประกาศกฎอัยการศึกในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว จำนวน 7 อำเภอ ได้แก่ 4 อำเภอตามแนวชายแดน 3 อำเภอบริเวณตอนใน รวมระยะทางตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา 165 กิโลเมตร การจัดกำลังประกอบด้วย หน่วยขึ้นตรงกองบัญชาการจำนวน 8 หน่วย หน่วยขึ้นสมทบและขึ้นควบคุมทางยุทธการจำนวน 7 หน่วย หน่วยเฉพาะกิจรับผิดชอบพื้นที่จำนวน 3 หน่วย ประกอบด้วย หน่วยเฉพาะกิจตาพระยา หน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศ หน่วยเฉพาะกิจคลองหาด สำหรับกองร้อยเคลื่อนที่เร็วกองกำลังบูรพา รับผิดชอบพื้นที่ตอนใน และเป็นกองหนุนในการเข้าคลี่คลายสถานการณ์ สำหรับภารกิจการรักษาความมั่นคงภายใน การจัดกำลังประกอบด้วย 7 ชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชน และ 1 ชุดวิทยากรกระบวนการเครือข่ายผู้นำชุมชนเข้มแข็ง และภารกิจพัฒนาเพื่อความมั่นคง การจัดกำลังประกอบด้วย 5 ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมที่ 1 และสำนักงานประสานงานชายแดนไทยกัมพูชา ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 ร่วมปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ กองกำลังบูรพาปฏิบัติตามพันธกิจ 3 ประการของกองทัพบก ตามแผนป้องกันชายแดนด้านทิศตะวันออกในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ประกอบด้วย การวางกำลังด่านตรวจจุดตรวจ และที่ตั้งฐานปฏิบัติการใหม่ รวมทั้งการลาดตระเวนร่วม 3 ฝ่าย พลเรือน ตำรวจ ทหาร และเสริมด้วยการลาดตระเวนทางอากาศ โดยใช้โดรนและร่มบิน การจัดระเบียบพื้นที่และแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยทำการพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับผู้นำทางทหารในทุกระดับอย่างแน่นแฟ้น นอกจากนี้ กองกำลังบูรพาปฏิบัติต่อแผนการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยบูรณาการกำลังร่วมกับส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ โดยมีผลการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ การป้องกันและแก้ไขปัญหาผู้หลบหนีเข้าเมือง ด้วยการสกัดกั้นและปราบปราม โดยขยายผลเครือข่ายต่อกระบวนการ พิจารณาโทษมาตรการทางกฎหมายให้มีการลงโทษอย่างเหมาะสม แก่ผู้กระทำผิด โดยเน้นที่นายทุนและผู้นำพา ส่งผลให้ห้วงปีที่ผ่านมาแรงงานเข้าสู่ระบบได้เพิ่มมากขึ้นจากเดิม 5,000 คน เป็น 32,000 คน การแก้ไขปัญหายาเสพติด มุ่งเน้นให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา โดยเน้นการสร้างแกนนำและเครือข่ายต่อต้านยาเสพติดระดับหมู่บ้าน รวมทั้งเพิ่มมาตรการในการสกัดกั้นการลักลอบนำยาเสพติดข้ามแดนร่วมกับทุกภาคส่วน การแก้ไขปัญหาบุกรุกทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ด้วยการปราบปรามขบวนการลักลอบตัดไม้พะยูง ควบคู่กับการอนุรักษ์ฟื้นฟู และปลูกจิตสำนึกของประชาชน นอกจากนี้ยังดำเนินการโครงการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ จังหวัดสระแก้ว เป็นจังหวัดที่ 74 ของประเทศไทย มีประวัติความเป็นมาจากชื่อสระน้ำโบราณในสมัยกรุงธนบุรี เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก เป็นแม่ทัพยกไปตีเขมร ได้แวะพักบริเวณสระแก้ว และกองทัพได้ใช้สอยน้ำในสระ อีกทั้งได้ใช้น้ำในการประกอบพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ถือว่าเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ จึงขนานนามว่าสระแก้วสระขวัญ ในปีพุทธศักราช 2452 ได้ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอสระแก้ว ขึ้นการปกครองกับอำเภอกบินทร์ และเมื่อ 23 กรกฎาคม 2501 มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะเป็นอำเภอสระแก้ว ขึ้นการปกครองกับจังหวัดปราจีนบุรี และต่อมาเมื่อ 1 ธันวาคม 2536 ได้มีพระราชบัญญัติจัดตั้งเป็นจังหวัดสระแก้วขึ้น ปัจจุบันมีนายวรพันธ์สุวรรณนุชเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด สำหรับวิสัยทัศน์ของจังหวัด เมืองชายแดนแห่งความสุขและมั่นคง ถิ่นเกษตรกรปลอดภัย แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศและอารยธรรมโบราณ เขตเศรษฐกิจพิเศษสระแก้ว มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เขตการปกครองประกอบด้วย 9 อำเภอ 58 ตำบล 731 หมู่บ้าน สภาพภูมิประเทศทั่วไป ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบสูง และมีภูเขาสลับซับซ้อน สูงจากน้ำทะเล 74 เมตร สำหรับอาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือติดกับจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดนครราชสีมา ทิศใต้ติดกับจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดจันทบุรี ทิศตะวันออกติดกับประเทศกัมพูชา ทิศตะวันตกติดกับจังหวัดปราจีนบุรี สภาพภูมิอากาศแบ่งเป็น 3 ฤดูกาล ร้อน ฝน และหนาว จังหวัดจันทบุรี เป็นจังหวัดในภาคตะวันออกของประเทศไทย ตั้งอยู่ชายฝั่งทะเลด้านทิศตะวันออกของอ่าวไทย ปัจจุบันมีนายวิทูรัตน์ ศรีนาม เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด สำหรับวิสัยทัศน์ของจังหวัด จันทบุรีเมืองเกษตรปลอดภัย เศรษฐกิจมูลค่าสูง สังคมมีสุขบนวิถีพอเพียง สภาพภูมิประเทศทั่วไปแบ่งเป็น 3 ลักษณะได้แก่ ป่าไม้ภูเขาและเนินสูง ที่ราบสลับภูเขา และที่ราบฝั่งทะเล สำหรับอาณาเขตติดต่อ ด้านทิศเหนือ ติดกับจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดสระแก้ว ทิศใต้ติดกับทะเลอ่าวไทย ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดตราดและประเทศกัมพูชา และทิศตะวันตกติดกับจังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรี กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราด มีภารกิจในการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ปฏิบัติการป้องกันชายแดนไทยกัมพูชา และรักษาความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดทั้งทางบกและทางทะเล มีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายตากสิน ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี โดยมีพลเรือโทรณรงค์ สิทธินันท์ เป็นผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด การจัดหน่วยประกอบด้วย กองกำลังด้านจันทบุรีตราด ศูนย์จัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมกองทัพเรือ และสำนักงานประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาเป็นหน่วยขึ้นตรง สำหรับหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการประกอบด้วย หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษที่ 61 หมวดเรือลาดตระเวนชายแดนส่วนที่ 1 หน่วยปฏิบัติการเกาะกูด ฝูงบินทหารเรือ 3141 กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 และตำรวจน้ำในพื้นที่ 3 สถานีเรือ หน่วยสนับสนุนประกอบด้วย ชุดสนับสนุนทางอากาศโดยตรงที่ 11 ชุดประสานงานและรายงานข่าว สถานีวิทยุเชื่อมโยงจันทบุรีตราด สถานีสื่อสารดาวเทียมจันทบุรี และสถานีโทรทัศน์สมาคมจันทบุรี กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราด มีพันธกิจรับผิดชอบ 6 ประการ ประกอบด้วย การเข้าตรวจและป้องกันชายแดน การจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้าน การรักษาความมั่นคงในพื้นที่ การช่วยเหลือประชาชน และการเก็บกู้ระเบิด ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดจันทบุรี ก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เมื่อ 28 ธันวาคม 2524 โดยมีพระราชดำริให้จัดหาพื้นที่ที่เหมาะสม จัดทำโครงการพัฒนาด้านอาชีพการประมง และการเกษตรในเขตพื้นที่ดินชายฝั่งทะเลจันทบุรี ต่อมาเมื่อ 30 ธันวาคม 2524 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระราชดำริเพิ่มเติม โดยให้จัดหาพื้นที่ป่าสงวนเสื่อมโทรม จัดตั้งเป็นศูนย์ศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาในเขตที่ดินชายทะเล ในปีพุทธศักราช 2525 จังหวัดจันทบุรีได้หารือร่วมกับส่วนราชการต่างๆ และได้กำหนดพื้นที่ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เป็นพื้นที่จัดตั้งศูนย์การศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษารูปแบบการจัดทรัพยากรชายฝั่งอย่างยั่งยืน เป็นศูนย์กลางในการอบรมและเผยแพร่ผลการศึกษาการจัดการทรัพยากรชายฝั่ง ยกระดับฐานะความเป็นอยู่อาชีพของราษฎรบริเวณอ่าวคุ้งกระเบนและพื้นที่ใกล้เคียง พัฒนาด้านการประมงและการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง อนุรักษ์สภาพแวดล้อมและดุลยภาพทางธรรมชาติให้คงลักษณะพิเศษของพื้นที่เอาไว้ โดยมีพื้นที่การดำเนินการครอบคลุม 33 หมู่บ้าน มีพื้นที่ประมาณ 71,025 ไร่ ทัพเรือภาคที่ 1 มีประวัติความเป็นมาเมื่อ 25 เมษายน 2534 ได้จัดทำยุทธศาสตร์และกำหนดโครงสร้างกำลังรบ โดยมีการขยายกำลังรบและอัตรากำลังพลเพิ่มเติม โดยจัดตั้งเป็นกองเรือเฉพาะกิจภาค ต่อมาเมื่อ 11 มีนาคม 2535 กระทรวงกลาโหมได้อนุมัติให้จัดตั้งกองเรือภาคทั้ง 3 ภาคขึ้น โดยปรับเข้ากับอัตราปกติ มีหน้าที่ในการป้องกันราชอาณาจักรและรักษาความมั่นคง รวมทั้งผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในพื้นที่รับผิดชอบจากภัยคุกคามต่างๆ และดำเนินการเกี่ยวกับการฐานทัพ การป้องกันพื้นที่ การสารวัตรทหาร กิจการพลเรือน และการควบคุมเรือพาณิชย์ที่ได้รับมอบหมาย ปัจจุบันมีที่ตั้งอยู่ที่ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีพลเรือโทสุทธินันท์สมานลักษณ์ เป็นผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1 โครงสร้างการจัดประกอบด้วย กองบัญชาการ กองร้อยกองบัญชาการ กองเรือปฏิบัติการ และฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราด ทัพเรือภาคที่ 1 จะปฏิบัติในพื้นที่ด้านบนของเส้นแบ่งเขตในอ่าวไทย จนถึงทะเลจีนใต้ เว้นทะเลอาณาเขตของประเทศอื่น ทัพเรือภาค 1 มีพันธกิจจำนวน 5 พันธกิจดังนี้ ใช้กำลังทางเรือเพื่อรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในพื้นที่ปฏิบัติการที่ได้รับมอบหมาย การถวายความปลอดภัย เทิดพระเกียรติ และการสนองงานตามพระราชประสงค์ การใช้กำลังในการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ เสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคง ใช้ศักยภาพและขีดความสามารถของทัพเรือภาคที่ 1 สนับสนุนกองทัพเรือในการพัฒนาประเทศ การแก้ไขปัญหาสังคม การช่วยเหลือประชาชน และการบรรเทาสาธารณภัย บริหารจัดการทัพเรือภาคที่ 1 ภายใต้กรอบบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี กองเรือยุทธการ มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ได้เริ่มแบ่งกำลังรบทางเรือออกจากกำลังทางบก โดยกำลังรบทางเรือมีอยู่ 2 แห่งได้แก่ ทหารเรือวังหน้า และทหารเรือสำหรับเรือรบอยู่ในบังคับบัญชา ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้ทรงปรับปรุงและจัดตั้งหน่วยทหารใหม่ขึ้น เพื่อให้ทัดเทียมกับกิจการทหารแบบยุโรป ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งกรมทหารเรือ ในสมัยรัชกาลที่ 6 กรมทหารเรือได้เลื่อนฐานะเป็นกระทรวงทหารเรือ และได้มีการจัดตั้งหน่วยที่มีหน้าที่ควบคุมดูแลเรือรบขึ้นมาใหม่ เป็นการเฉพาะเมื่อ 19 ธันวาคม 2466 เรียกว่ากองทัพเรือ ขึ้นตรงกระทรวงทหารเรือจนถึงปีพุทธศักราช 2476 ได้มีการเปลี่ยนชื่อกองทัพเรือเป็นกองเรือรบ ในสมัยรัชกาลที่ 7 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวมกระทรวงทหารบกกับกระทรวงทหารเรือเป็นกระทรวงเดียวกัน เรียกว่ากระทรวงกลาโหม และในปีพุทธศักราช 2477 กระทรวงทหารเรือเปลี่ยนชื่อเป็นกองทัพเรือ และต่อมาในปีพุทธศักราช 2494 กองเรือรบได้เปลี่ยนชื่อเป็นกองเรือยุทธการจนกระทั่งถึงปัจจุบัน กองเรือยุทธการมีที่ตั้งอยู่ที่ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีพลเรือเอกชุมศักดิ์นาควิจิตรเป็นผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ กองเรือยุทธการเป็นหน่วยกำลังรบหลักของกองทัพเรือ ประกอบด้วยเรือที่ปฏิบัติการในทะเล และปฏิบัติการในลำน้ำ อากาศยาน ทั้งเครื่องบินโจมตี เครื่องบินลาดตระเวน เครื่องบินลำเลียง เฮลิคอปเตอร์แบบต่างๆ และมีกำลังพลมากกว่า 10,000 คน มีภารกิจในการปกป้องอธิปไตยของชาติ ป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดในทะเล คุ้มครองและช่วยเหลือเรือประมง รวมทั้งค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัย หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่พุทธศักราช 2367 ในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยใช้ชื่อว่าทหารมารีนประเทศสยาม และมีผลงานโดดเด่นที่สุดในสมัยรัชกาลที่ 5 ในการปราบจีนฮ่อ พุทธศักราช 2417 ต่อมาเมื่อ 30 กรกฎาคม 2498 กองทัพเรือได้ดำเนินการสถาปนากรมนาวิกโยธินขึ้นอีกครั้ง ในสมัยที่จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี โดยใช้ฐานทัพเรือสัตหีบเป็นที่ตั้ง และเมื่อ 1 เมษายน 2532 ได้มีการปรับปรุงโครงสร้างการจัดหน่วยราชการของกองทัพเรือ เป็นผลให้กรมนาวิกโยธินแปรสภาพเป็นหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือในปัจจุบัน ปัจจุบันมีที่ตั้งอยู่ที่ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีพลเรือโทรณรงค์สิทธินันท์เป็นผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ มีหน้าที่หลักในการยกพลขึ้นบกเพื่อยึดหัวหาดเป็นหน่วยแรก เป็นหน่วยกำลังรบหลักของกองทัพเรือ ที่มีความพร้อมและบทบาทนำในการปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก ด้วยการบริหารจัดการที่เป็นเลิศภายใต้การนำของกองทัพเรือ สำหรับประวัติการยุทธต่างๆที่สำคัญประกอบด้วย สงครามอินโดจีน สงครามมหาเอเชียบูรพา ยุทธการบ้านหาดเล็ก ยุทธการบ้านโขดทราย ยุทธการบ้านกระดูกช้าง ยุทธการบ้านหนองกก ยุทธการบ้านชำราก ยุทธการหาดดอนน้อย ยุทธการบ้านสามชัย ยุทธการผาภูมิ และยุทธการกรุงชิง ปัจจุบันหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือได้สนับสนุนกำลังพล ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยภายในราชอาณาจักรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้ ปฏิบัติภารกิจด้านการเมืองและการทหารในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส การศึกษาสภาวะแวดล้อมทางยุทธศาสตร์และการดูงานภาคตะวันออกของนักศึกษาวิทยาลัยการทัพบกหลักสูตรหลักประจำชุดที่ 65 กลุ่มที่ 3 ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ